สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ โอ้ห่อนบ่นั่นอยู่ในโล่งอยู่ในโล่งกันยังห่อนเนาะถึกแดดเด้ภูเขา น้ำทิพย์จ๋าสวัสดีค่ะ อ้าวควานจอยไปไหนละ ว้าว
เอ้ย
นี่ได้ได้สมาชิกมาเพิ่มนะคะ อุ้มไม่ยอมห่างเลยนะคะ เลี้ยงทั้งช้างเลี้ยงทั้งหมาไปเลยนะคะ ตอนนี้ควานจอย ดูสิคะ ทำหน้าละห้อยมาก เจ๊กเจ๊กลากไปไทยลากมาก็อยู่อย่างนี้นะคะ ดูน้ำค้างน้ำค้างตัวเดียวนะคะ ที่ได้อยู่ใน มีร่มนะคะ ใช้ร่มต้นไม้เป็นที่บังแดด ป้าทำอะไรอ่ะ
จะอาบน้ำให้ เอ อะไรดีนะ ลักกี้น้ำโชคถุงเงินถุงทองอุ๊ย ก็ได้มาเมื่อเช้าเนาะ เดี๋ยว มาทำความสะอาดก่อนตอนนี้ก็มันมีแดดอืม เดี๋ยวเช็คดูน้ำก่อนว่าร้อนไหม มา ไม่รู้ทำยังไงอาบแต่น้ำช้างเป็นอาบน้ำหมาไม่รู้อาบยังไงนะ เฮ้ย อ่า พี่จอยกลัวเขา เหมือนจะเป็นขี้เลื้อนน่ะก็เลยกันไว้ก่อนไหม ก็เลย ไม่รู้อ่ะ ก็เนี่ยค่ะ นี่ก็ถอยมาใหม่ เอา
สูตรอะไรคะนั่น
โอ้มีแต่ภาษาอังกฤษอ่าน
ข้างหน้า
อ่านไม่ออก
อีกข้างนึง
โอ้ลืมไป มันบอกเขาบอกว่าเบลิ่งสูตรหนึ่ง แชมพูกำจัดเห็บ หมัดสูตรดั้งเดิมไม่จะรู้สูตรดั้งเดิมสูตรอะไรใช่ ไม่รู้สูตรอะไรแหละ แต่ว่าน่าจะสะอาดไว้ก่อน ทำไงไม่รู้นะ ล้างเป็นแต่ช้าง โอ้คงจะหนาวไหมอะหรือยังไง เนาะ โอ้ยเดี๋ยวลุงเดี๋ยว โอ้ยหนอ
ช้างตัวใหญ่กว่าหมาเยอะเลยนะป๊า
รู้อยู่
ว่าถ้าว่าระหว่างหมากับช้างนี่หมาอาบง่ายกว่านะเนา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 ะ
ไม่รู้เขาทำกันอย่างนี้ไหมอะ เอาลาวเอาลาว มากกะเลียงจางกะเลียง ตาย ตายปีนี้พ่อแม่พี่น้องเออ ตายบ่ตายบ่ตาย โอ้เอา มีหอดถุงเท้าเด้อกำลังเบิ่งนี่ หมาจะได้มีถุงเท้ามีหอดหน้ากาก นี่นี่หน้ากากคือสิหนาวเนาะบักละ โอ้ย เดี๋ยว ก็ จอยคิดว่าคงจะเอาแชมพูหมัก ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยล้างออก
<laughs> ล้างหำล้างหำให้หำหอมหอม
มัน ล้างท้องเพราะว่าท้องเป็นแผลเยอะ ล้างมือด้วย ล้างมือล้างเท้า
ล้างมือล้างเท้า
โอ้ แชมพูก็หอมอยู่นะ ล้างตูดด้วย
อืม
ล้างตูดด้วยกลัวตูดเลอะเลอะอื้ออื้อ
เออจริง
ล้างขาหลังด้วยโอ้ยก
รอปะ
โอ้
ไหนไปปิดน้ำหน่อยลูก
ทำไมอ่ะ
ปิดน้ำก่อนไป
ปิดน้ำก่อนเร็วๆ
ประหยัดน้ำ
ไม่ให้
ไม่รู้เขาทำกันยังไงนะ อ่ะ แค่นั้นแค่นี้แหละกลัวหนาว โอ้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ย มันทำยังไงไม่รู้เหมือนกันโอ้ ล้างพุงก่อน ฉีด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 ก่อน ฉีดใต้ท้องก่อนลูกฉีดใต้คอด้วย โอ้ ตาม ผิวหนังเนี่ยรู้สึกจะเป็นแผลอะ เอาล้างหน้าก่อน เออ ปากมอมเหรอปากมอมล้างปากมอมก่อน โอ้ย คือจะหนาวเนาะกอดมือ โอ้ย หมดยางสบู่หมดแล้วนะ <coughs> เดี๋ยว อ่า อันนี้ก็ บีบน้ำออกก่อน โอ้ขอโทษ
<laughs> ทำ
โอ้ย บีบน้ำออกก่อน เออ สะบัดน้ำก่อน
เขาตัวเล็กนิดเดียวเองทำเบาๆก็ได้
โอ้นึกว่าช้างเนาะ เคยอาบแต่น้ำช้างไม่เคยอาบน้ำหมา โอ้ย โอ้ย เอาขอเสื้อหน่อยในเสื้อ พี่จอยก็สละเสื้อหนึ่งตัวนะคะ ให้เจ้าหมาน้อย นี่
ปิดเลยบ่
ปิดเลยครับ ปิดน้ำให้หน่อย เอาเอาเอา น่าจะหนาว เอา โอ้โห หอมนะ นี่นะคะ หลังจากที่ อาบน้ำแล้ว เนื้อตัวก็ สะอาดสะอ้านอยู่ แต่ก็มีแผล เดี๋ยวก็
ค่อยรักษากันไปนะคะ
ใช่ แต่ดูเหมือนน่าจะหนาวมาก สั่น สั่น ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี สั่นหมดแล้ว
ชื่อโชคดีใช่ไหม หนูโชคดีใช่ไหมที่ได้มาอยู่มีมีเจ้าของเนาะ
หนาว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 ไป เดี๋ยวก็ จะ อ่าไปซื้อนมจืด ใช่ไหมหมามัน
ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่นะนี่ ก็พี่จอยจะซื้อนมจืดให้เขากิน พร้อมกับอ่า ให้กินข้าวไปด้วย จะให้โตเร็วๆ ดูถ้าจะสั่น โอ้ยสบายตัวนะนี่ สบายตัวนะนี่ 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 ก็เนี่ยค่ะ พาสมาชิกใหม่ มาให้แม่ดาว ให้แม่ดาวตรวจก่อน ทดสอบดูก่อน ว่าแอนตี้ไหมไม่แอนตี้เนาะ นี่ ชื่ออะไรนะ เจ้าโชคดี อ๋อเจ้าโชคดีเหรอ ชื่อเจ้าโชคดีเหรอ นี่ไง ตอนนี้พี่จอยก็มีสมาชิกมาเพิ่มแล้วนะคะ ก็เป็นสามบวกหนึ่ง อ่าเช็ดหูด้วยเช็ดหูได้ โอ้เดี๋ยวพี่จอยจะ เอาเจ้าโชคดีนะคะไป อ่าทำให้เขาไปตากแดดเนาะให้เขารู้สึกอุ่นขึ้น พี่จอยก็ฝากช่อง สามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พี่จอย แล้วก็ เจ้าโชคดีนะคะ สมาชิกใหม่ของพี่จอย แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะสวัสดีครับก่อนโอ้ยกัด สวัสดีค่ะ โอ้